เอาละครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรากลับอยู่ใน Mini World Survival ซีซั่นที่2 part ที่2นะครับผมหรือ part ที่22นั่นแหละนะครับผมโอ้ย part เลขสวยว่ะ222มาเลยนะครับผมต้องไปซื้อหวยหรอกมันไม่ถูก อ่ะผมได้ไปเตรียมบล็อกมาเพิ่มเติมแล้วนะครับผม ตามนี้ บอกแล้วเสกไม่ได้ หาเองล้วนๆครับอันนี้ สามารถกด F5 ทำได้นะคือพี่ ไม่เอา ตัวละครแบ๊วเกิน เฮ้ยวันนี้เราจะมาปูพื้นให้ เสร็จหรือเปล่าไม่แน่ใจ คือต้องปูเองก็ได้ให้มันเสร็จอะนะครับผม ไม่เสร็จก็เดี๋ยวเราจะขุด เสียงเมาส์ชัดไหม โอ้โหเยี่ยม มาเฮ้ยนั่นไง อ๋อขอแจ้งประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับผม ไอซีรีส์ Minecraft เนี่ยยังไงผมก็ลงเหมือนเดิมนะแต่ว่าอาจจะ ลงน้อยนิดหน่อยนะครับผมเพราะว่า เรามี2แผนนะเนาะตอนนี้ ก็คือมี Mini World กับ Minecraft นะครับผมทำควบคู่กันเนาะ ซึ่งจริงๆมันควรจะทำซีรีส์เดียวเนาะแต่ว่าผมไม่อยากให้มันจบนะครับผม โอเค บ้านสูงจังวะ เอาบ้านสูงมันลำบากนะครับผม โอ้ไม่พอ บล็อกเนี่ย จริงๆผมก็กะว่าจะเปลี่ยนภาษาในเกมเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับผม หาทำอีกแล้ว อ่านไม่ออกซะด้วยนะครับ คือเหมือนผมจะได้เรียนภาษาญี่ปุ่นในเกมไปด้วยเลยทีเดียวนะครับ เพื่ออะไรก็ไม่รู้ อุ้ย ได้ปะเนี่ยโอ้ยังเหลือเยอะเลย ไม่ถึงพื้นที่อ่ะ ซีรีส์นี้น่าจะนานขึ้นมากกว่า 20 part มั้งนะครับผมไม่แน่ใจเนาะสร้างบ้านแล้วก็กินไปละกี่ part ไม่แน่ใจ เพราะว่าไม่ได้วางแผนนะครับผมคิดอะไรออกทำเลย ไม่ได้สร้าง ฟาร์ม monster นะครับ อันนั้น Minecraft เนาะ ไม่พอนี่ ถ้าตีกรอบก่อนดีกว่ามั้งเนี่ย เนี่ย ใส่ปีกไหม ค่อยๆนะ เฮ้ย ผมว่าเราทำที่แลน ไม่ landing สิ ที่ขึ้นอ่ะ แล้วก็ต่อบล็อกตรงนี้ โอเค ต้นไม้นี้จะเต็มไปด้วยบล็อกนะครับ โอเค มันตกเพราะอะไรวะเนี่ย ตึ๊ด เนี่ยตกอย่างเงี้ย กดย่ออยู่มันยังตกได้อะโอ้โห ไหนปูพื้นเสร็จนะ นั่น ไม่ต้องใช้ก็มึงบอกเลย มารับไข่อีกแล้วเนี่ย อ่ะนะอันนี้กดย่อนะ เนี่ยมันเหมือนมันจะหล่นยังไงก็ไม่รู้ ค่อยๆต่อใช่ไหม นะไง เออ เออลงมาดิ
ยายของมาวินเสียอันนี้ลูก
เหรอ ไม่เห็นรู้เลย
มาวินไม่บอก
อืม
มาวินไม่รู้เรื่องนี้
เดี๋ยวนะมันก็กด เออว่ะแล้วทำไมเราไม่วางเครื่อง teleport ไว้ด้านล่าง ฉลาดจริงๆเลยกูเนี่ยฉลาดน้อย
ไม่เห็นรูปลูกที่ตอนเขาทำไอ้ ดับไฟด้วย
โอ้
โรงเรียนเอาไปลงอ่ะ
ทำไมต้องมีเรื่องเตี๋ยนะ ไม่ได้เป็นคนดัง
ไม่เห็นตอนถ่ายรูปหมู่ นั่นทุกห้องเหรอทำไมมันน้อยๆจังอ่ะ
100 กว่าคนนะแม่
รูป รูปรวมอ่ะ
ไม่รู้
ก็มันม.1จนถึงม.6เลยไม่ใช่เหรอ
เออ
แต่ว่าม.ปลายนั้นมันมีนิดเดียวใช่ไหม
ม.ปลายไม่รู้จบไหม
ไม่ม.ปลายมีนักเรียนไม่เยอะไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
เอ้า ก็อยู่ยังไงไม่รู้โรงเรียนลูกก็
7 8 9 10 11 12ไม่รู้12ใช่ไหม1 2 3 4เอ้ย3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 12คูณ14เท่าไหร่เนี่ยไปคิดเลขแป๊บ ขี้เกียจนั่งคิดเลขอยู่4คูณ12อันนี้คือ168บล็อก หนึ่งช่องนี้รวมอันนี้เข้าไปอีกก็14บวก2ก็จะได้26ก็บวก26 194 194เหลือประมาณ3ช่องเศษๆยังมีที่นี่อีกไหม มีที่ฐานไม่เท่ากันอีก คูณ3 582บล็อก อัดเศษขึ้นไปเลยประมาณ600บล็อก ถ้า68บล็อกก็คือ600บล็อกเอาไปหารกับ1ชุดคือ64ก็9ชุดกว่าๆ คุณอีก9ชุดกว่าๆเลยนะครับเนี่ย โอ้โห ชีวิต ไปลง เดี๋ยวเราจะขุดลงกันเลยดีกว่านะครับผม หาที่กัน ตรงนี้แหละ ไม่มีใครรู้ด้วยแล้วผมก็จะไม่รู้ตอนลงครั้งต่อไป เยี่ยม จริงๆเกมก็ควรจะปรับระบบให้มันแบบคูณ3คูณ3เหมือนเดิมนะครับไม่ควรจะขุดแบบว่าเนี่ย แบบว่าแรกอะ เยี่ยมหนึ่งมืดตื้อ ผมจะพยายามให้คลิปมินิโวไม่เกิน20นาทีแล้วนะครับเพราะว่าเรา ไม่เน้นเนื้อหาแล้วเนาะ คือเนื้อหามันไม่เยอะนะครับผมเน้นแบบทำอะไรไร้สาระมากกว่า ลงเหมืองก็อาจจะ ไม่ถ่ายแล้วมั้ง <laughs> ถ้าถ่ายก็เนี่ย มันไม่ได้มาหาแร่ไง มาหาหิน9ชุดนี้ก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9หมดเลยไว้ช่องนึง อุ้ย อย่าง โอ้ชิว ดูดี อ๋อผมได้สัญญาไว้อย่างหนึ่งใช่ไหมว่าเราจะกินอาหารอย่างอื่นใช่ไหมที่มันไม่ใช่มาม่าเนี่ยกินมาม่าทุกวันเลยเป็นมะเร็งแล้วมั้ง ถ้าอาหารอย่างอื่นก็เราต้องหาที่มันเพิ่มความแข็งแรงกับเพิ่มเลือดนะครับผมที่มันค้าง่ายๆอันนี้มันเพิ่มน้อยนะครับผม จริงๆเราเน้นแค่ค่าความแข็งแรงก็ได้นะ เรานับเป็นโล่ดีกว่าไหม มันได้โล่โล่มันก็ คล้ายๆเพิ่มเลือดอะนะครับผม สมมติเพิ่มเลือด10หน่วย ค่าความแข็งแกร่งเพิ่มสัก45แล้วกันแล้วก็ เพิ่ม HP สักแบบ สักเท่าไหร่ นั่นแหละ อ่ะสัก10อ่ะ HP มันจะแบบ นั่นมากเลย พูดเลย เมื่อกี้ผมบอกดวงดีใช่ไหมคือถ้ามันมีรูนออกมาคือมันดวงไม่ดี แล้วคือแบบไม่มีพื้นที่ ทิ้งไป ผมก็อุ้ยนี่ไม่อันนี้ไม่ขยะอันนี้ทิ้งอันนี้ทิ้งหาใหม่ได้ เตียงไม่ทิ้งหรอก อันนี้ทิ้ง รูนขั้นต่ำอย่าไปหาใช้มันเลยขยะ แล้วก็ทรายทิ้งไปสัก2ชุดโอเค เนี่ยขยะ สังคมนะครับผม ไม่น่าใช่ ทำไม ที่นี่รูนมันเยอะจัง รูนเยอะแปลกๆดีแล้วเพราะว่าต้องใช้นะผมในการทำ เกาะเทพเนาะ สรุปภารกิจของซีซั่นนี้ทำอะไรครับเนี่ย ผมก็นึกไม่ออกนะอย่าถามเลย คือมันเป็นการสร้างอะไรไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าเราไม่เน้นแบบเนื้อหาที่ผมบอก ผมเน้นแบบว่าการสร้างอย่างเงี้ย กี่ชุดแล้วเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8เอ้าชุดเดียว จะครบแล้ว คุยไปคุยมา เอา หล่นเหมืองแต่เลือดไม่ลด อธิบาย อันนี้กระตุกอะไรครับเนี่ย โอ้ยกระตุกจัดอะกระตุกจัดอะ โอเคครบแล้ว เนี่ยนี่ก็อยากรู้อย่างหนึ่งนะ ก็มารับใครสักทีนี้ ได้ไหม ก็มารับใครสักทีนี้ เอ้าได้200กว่าบล็อกเอง โอ้โห ต่ออีกประมาณรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวต่ออีกสักนิดนึงนะครับผมแล้วก็ จบคลิปพอแล้ว ส่วนใน quest เนี่ยนะครับผม มันจะติดปัญหาตรง quest ล่างนี่แหละแล้วก็ quest ตรงนี้ด้วยนะครับผมมันเหมือนแบบ map มัน bug นะ แล้วมันเป็นว่าอะไรเหมือนกัน มาเดี๋ยวเรามาต่อบล็อกกันอีกสักนิดนะครับก่อนจะปิดคลิปนะ กด F5 วางดีกว่า พูดลำบาก ย้าย ตรงนี้ผมจะไม่ค่อยติดมินิโวนะครับผม ถึงแม้ว่าจะกลับมาทำคลิปแล้วก็ คือ ช่วงนี้เบียวแบบยิงเลกาซี่เยอะไปหน่อยนะครับผม จ้างมันเถอะ แต่ยังไงเราก็ต้องทำมินิโวกันอยู่นะครับเพราะว่ามันก็อย่างน้อย มันก็ทำให้ผมเสียเวลาได้นะ อันนี้เกี่ยวไหมเนี่ย อย่าเพิ่งมืดสิ ไม่โหลดอีกเนาะ ว้าวบล็อกลงหนุน อันนี้เน็ตไม่ดีหรือว่ามันยังไงอันนี้ไม่รู้ ไม่รู้นอนเถอะ บ้านกลายเป็นหิมะไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมว่า ไม่เป็นไรต้องมาเล่นลำบากเชียร์อยู่ คนละโทษดี บรรยากาศมันได้นะเหมือนสโนไวท์เลย Ready go อะไร อ่ะคลิปนี้ไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยว EP หน้านะครับเดี๋ยวเราจะมา ทำต่อนะครับผม ผมบอกเลยนะ ไม่ต่ำกว่า5 part กว่าจะทำเสร็จเนี่ยถ้าสมมติไม่ไปหาของมาก่อนยังไงก็อีกการ นะครับผมกว่าจะจบเนาะ โอเคเอาไม่ว่าในคลิปนี้จบเพียงเท่านี้กันแล้วกันเนาะอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวก่อนปิดคลิปแป๊บนึงขอเช็คก่อน โอเคคลิปหน้าผมขอไปตัดสินใจก่อนนะว่าจะเปลี่ยนเป็นภาษาญี่ปุ่นหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าเราก็คุ้นอะไรกับของหลายๆอย่างแล้ว โอเคจำลืมไปดีกว่า